ขอเนี่ยนะขอจากหลวงปู่เนี่ยนะขอจาก จักรพรรดิเนี่ยนะเรื่องเดียวที่ท่านต้องการคือท่านให้สวดมนต์ ไม่ต้องไปคืนอะไรหรอกสวดมนต์ให้ท่าน อธิษฐานสวดสัก วันละ100จบหรือวันละ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงแล้วกันแล้วแต่
เริ่มจากนิดๆไปก่อน
ถูก เพราะท่านอยากให้เราเป็นผู้มีประโยชน์กับตัวเอง เรามีประโยชน์กับตัวเองในข้างหน้ามันก็มีประโยชน์กับสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่นะ เป็นประโยชน์กับมนุษย์สัตว์วิญญาณที่เราไปนั่นก็มีประโยชน์นั่นแหละ
เมื่อก่อน หนูเข้าใจผิดค่ะหนูอธิษฐานสวดพันจบหลวงตาวันละพันจบ
ผ่านจบไม่ต้องทำอะไรแล้ว มัวแต่นับอยู่นั่นน่ะ24 ชั่วโมง วันหนึ่ง ไม่ต้องนอนหรอก
ทำได้7 วันเลิกเลยค่ะ
การสวดมนต์คือทำยังไงให้มันเพลิน จะไป ช้าหรือเร็วก็อยู่ที่จังหวะเรา เนี่ยสวดวันนี้เพลินไหมเนี่ย
เพลินค่ะ
ทุกคนสว่างมากนะเนี่ย
สาธุโมทนากับทุกคนเลยนะคะ
ถ้าใครฉลาด ก็เอาตอนที่เพลินเนี่ยนะ ไปตามธุรกิ้จไปตามงานไปตามตัวเองที่ป่วยนะ
มาใช ค่ะ
มันไปปรับธาตุนะเพราะจิตเราควบคุมมันอยู่ธาตุเนี่ย เรานำมาจักรพรรดิมาที่จิตเรามันก็ไปที่ธาตุหมดอ่ะ คนที่ป่วยจริงๆเลยนะ ถ้าจ่ออยู่กับพุทธมนต์เนี่ยไม่กี่ปีก็หาย
ค่ะ
อย่าไปทางโลกกันแล้วกัน โดยเฉพาะคลื่นไม่ดีอ่ะเพราะคลื่นไม่ดีเข้ามามันก็ออกทางธาตุ อย่างหงุดหงิดเนี่ยมันไปหมดเลย โกรธอย่างเงี้ย
ค่ะ ที่นี่ก็มีตัวอย่างของคนที่หายมาแล้วค่ะหลวงตา จดจ่ออยู่กับการสวดค่ะไปปฏิบัติที่ถ้ำ
หายนะ
ค่ะ
โอ้ยคนที่ไปที่ถ้ำสมัยก่อนเนี่ย ขนาดเดิน เดินมันก็จะไหว3 ปีนะ เดินป๋อเลย บางคน ป่วยมาพอดีขึ้นแล้วก็หายไปเยอะเลย
ค่ะ
ไม่มาเลยเพราะหายแล้วเนี่ย <laughs> เอาจริงๆใหม่ๆก็โอ้ยช่วยหน่อย เพราะถ้ามันต้องเดินฮะ คุณต้องเดินเหมือนเมื่อออกกำลังใช่ไหมออกกำลังขาเดินใหม่ๆก็ค่อยเกาะราวไปแล้วเดินเดินลงเดินไปสวดทีนี้สวดแล้ว
ค่ะ
มันไม่มีคลื่นทางโลกเลย
อืม
มันไม่มีเลยมีแต่คลื่นพุทธมนต์นะ จิตก็อยู่กับพุทธมนต์ได้ยินเสียงสวดมนต์มันไม่ไปทางโลกอ่ะทีนี้มันก็ปรับธาตุ
อืม
ตัวเอง
ค่ะ
ไม่นานก็แข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้นนะ
อืม
โอ้คนมาทิ้งที่ถ้ำเยอะขนาดทิ้งใหม่ๆนี่เดินมันก็จะไหวเดี๋ยวนี้ยังเดินไปไหนได้เลย คือชะลอความตายว่าเถอะ
หลวงตาคะแสดงว่าส่วนสำคัญก็คือการที่เราไม่เอาคลื่นทางโลกเข้ามาเติมให้ตัวเอง
ถูก โดยเฉพาะ คลื่นไม่ดีอ่ะ มันเป็นอันตรายนะอันตรายต่อเรา เราไปด่าเขาเนี่ย อันตรายต่อเรานะไม่ใช่เขาเจ็บนะ
เราเจ็บ
ถ้าเขาไม่รับอ่ะสองเท่าอีก ถ้าเขารับ ก็เท่าหนึ่งถ้าเขาไม่รับก็กลับมาที่เรา <laughs> ตายกูตายแน่นอน
คำถามนะคะหลวงตาคะการสร้างบารมีค่ะยิ่งเร่งสร้างยิ่งเหนื่อย จะสร้างบารมียังไงให้ฉลาดสร้างคะหลวงตา
โธ่ ฝึกกรรมฐานในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ย ฝึกมันต้องฉลาด มันต้องเข้าใจเรื่องบุญกับบาปเข้าใจไหม การสร้างบารมีคือสร้างบุญ ไม่ใช่ไม่ต้องทำอะไรอ่ะนั่งสร้างบุญตลอดเนี่ย เห็นใครมากสาธุด้วยนะจ๊ะ สวดมนต์ไปแผ่เมตตาไปโมทนาบุญบันทึกทางบรมไว้ดีไปเรื่อยๆเนี่ย แค่นี้ไม่ต้องทำอะไรเลย อันดับแรกเลย มีฐานแล้วเนี่ย บันทึกบุญไง <laughs> บันทึกบุญคือบันทึกอารมณ์ที่ดีไง ก็กินนอนสวดมนต์ เนี่ยยืนเดินนั่งนอนกินข้าวอาบน้ำก็สวดไปพิจารณาไปแผ่เมตตาไป โอ้ สักไม่นานเนี่ยก็จะรู้ละ รู้ฮะ
ค่ะ
ลองคิดดูว่าอารมณ์เสียเนี่ย ใครคุยกันเรื่องเสียเรื่องอันเนี้ยมันจะรับไหม
ไม่รับ
มันไม่รับเพราะมันเพลินอยู่กับบุญไง แผ่ให้ยายนี่มาโอ้ กลับไป <laughs> ได้ข่าวว่าโอ้มาวัดนี้มาสาขาเนี่ย สำเร็จทุกเรื่องอะไรประมาณเนี้ย
เขาก็มาอีก
เอาพระชีก็นั่งเอาโต๊ะมานั่งเนี่ยใครมาขอก็ หลวงปู่ <laughs> ขอให้เขาสำเร็จนะคะ <laughs> อย่าให้เสียชื่อหนูนะหนูอุตส่าห์อธิษฐาน เอ้าก็มาทึกบุญนะอย่าอารมณ์เสียนะ ยิ้มใครมาก็ยิ้มขอให้สำเร็จนะจ๊ะ <laughs> คลื่นของบุญมันก็มาแต่เราเพราะคลื่นของความดี มันง่ายๆศาสตร์หลวงพ่อเนี่ย เวลามันไม่สังเกตเวลาคนไปที่ถ้ำหลวงตาขอบารมีหน่อยเนี่ยผมกำลังไปโน่นไปนี่หลวงตาว่าโอเคไปหาหลวงปู่เลย จุดเทียนแล้วก็มองหน้ามองภาพท่านใช้ความรู้สึกเอา มาที่นี่ต้องสำเร็จทุกเรื่อง
ใครมาก็ มาหาหลวงปู่เลยค่ะ
ให้สำเร็จทุกเรื่อง
ให้สำเร็จทุกเรื่อง
ทั้งทางโลกและทางธรรม อย่าไปขอมากนะบอกเขา ดูกำลังตัวเองด้วยนะ ไม่ใช่มาสอนไม่ชี20 ล้านนะไม่ชีเนี่ยโอ้มัน ดูกำลังตัวเอง20 ล้านเนี่ยเรามีนะขอได้อยู่
ค่ะ
เราเคยมีเนี่ยขอได้ แต่เราไม่เคยเนี่ยเอาสักหมื่นก่อนแล้วกัน หรือ1,000 <laughs> ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆดูแล้วมีตัวเองเนี่ยจะเกิดมาเนี่ยมันเป็นยังไงเข้าใจไหมดูรู้คนน่ะ มันรู้จักตัวเอง
แล้ว
มันขอเกินไปมันก็ไม่ได้หรอกฮะ ยังไงก็ไม่ได้ สมัย อยุธยานู่นหลวงพ่อจงอ่ะ
ค่ะ
หลวงตาเล่าให้ฟังบ่อยนะเรื่องนี้ คนมาขอหวย คนจนแถวนั้นน่ะรู้จักท่านนั่นแหละ หมายถึงว่าแกไม่ค่อยจะ อยู่คนเดียว ไม่มีลูกมีหลานมีอะไร แต่เป็นผู้หญิงอยู่คนเดียวไง ก็ใส่บาตรหลวงพ่อประจำนั่นแหละ ตอนนี้ วันนั้นมีอะไรไม่รู้เป็นหนี้เป็นอะไรเข้าน่ะมาขอท่านไง ท่านก็ให้นะจดให้ไป พอมันพายเรือไปแล้วเนี่ยถ้ามันนึกได้บอกโอ้ยายนี่ไม่ได้นะ ถ้าซื้อเกินเนี่ยไม่ถูกนะต้องพายเรือก็ไปบอกแก บอกให้ซื้อเกิน5 บาทนะ ถ้าเกิน5 บาทมันไม่ได้ไง ประมาณนะมันตามลิมิตเนี่ย พอ ให้แล้วก็ ด้วยความโลภไงเข้าใจไหมกูก็ทุ่มเต็มที่เลยนะโอ้โห ท่านจำเป็นนะประมาณนั้นนะก็ดูกำลังตัวเองก่อนก็แล้วกัน
แล้ว หลวงตา limit หลวงตานี่แค่ไหนคะ
ตอนแรกก็หลักพันนะทุก
อื
ไม่ชี
ม
ตอนอยู่ที่ถ้ำนะ หลักพันหลักหมื่นหลักแสนเพิ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆตอนนี้มันก็หลักล้านอ่ะ
โอ้ โอ้สาธุ
หลักล้านไม่ใช่เงินเรา มันก็เงินตามสาขานะ ได้มามันก็ไป มันไม่ได้เก็บหรอก หลวงพ่อทำเองจะไปเก็บนะเว้ย
อืม
ตายนะบอก เงินทับตายนะ
ที่ได้
ตายมาหลายยุคหลายสมัยแล้วท่านบอก
ค่ะ
อย่าไปเก็บ อันตราย มาแล้วให้ปล่อยไว้
จริงๆที่ได้เพราะว่า เป็นเงินที่นำมาใช้ประโยชน์ส่วนรวม
โอ้
ใช่ไหมคะ
มนุษย์ไม่มีอะไรหรอกท่านบอกมันมีอาหารมีที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่ม
ค่ะ
คำว่าพอเนี่ยมันก็ ถ้าคนที่ฝึกกรรมฐาน ถ้าคนที่ฝึกเตรียมตัวเวียนว่ายตายเกิดคือเข้าใจเรื่องนรกสวรรค์เข้าใจเรื่องของกรรมอะไรพวกนี้ เขาฝึกจริงๆเขาไม่สนใจเรื่องนี้แล้วครับ ถ้ามีเขาก็ทำถ้าไม่มีเขาก็ฝึกดีกว่า ขอให้มีอาหารมีที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มเพราะเราทำสถานที่ทั่วไปทั่วประเทศเนี่ยอาจจะต่างประเทศอาจจะเพิ่มขึ้นอยู่ เราต้องการคนพวกนี้
ค่ะ
ฝึกให้จริงๆให้รู้จริงๆเนี่ย มันก็จะได้มีประโยชน์กับ อนาคตเป็นผู้ที่กระจายพุทธศาสตร์ กับกระจายศาสตร์ของหลวงปู่ ไปได้ไกล
ความสำคัญของการเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วได้เจอศาสตร์ของหลวงปู่หลวงตา
ใช่ ใช่ มันเป็นประโยชน์กับตัวเองมันเป็นประโยชน์กับ
ค่ะ
วิญญาณเป็นประโยชน์กับมนุษย์ไปไหนก็เป็นประโยชน์ไงประมาณนั้นแหละ ไอ้เรื่องก่อสร้างพวกนี้มันถ้ามีก็ทำอ่ะ
มันจะเป็นเรื่องที่ตามมาทีหลัง
มันเป็นกระจายคลื่นพลังงาน รูปลักษณ์ จะสังเกตไหมหลวงตาสร้างรูปลักษณ์ไม่มี ไม่จักรพรรดิกับหลวงปู่
ค่ะ
ไม่จักรพรรดิกับหลวงปู่หรือไม่กับพวกเทวดาพวกพรหมพวกอะไรพวกนี้
ใช่
มันเป็นกระจายพลังงานได้ดีไง
เพราะว่าบารมีของหลวงปู่และกำลังของจักรพรรดิมี
มันยังหมุนเวียนอยู่ไง
ทุกตารางนิ้ว
เราสามารถจะอธิษฐานเอามาใช้ได้ไง
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ท่านไหนสังเกตนะวัดไหน ที่ไม่เกิดหมายถึงเป็นพระอรหันต์หรือท่านไม่เกิดแล้วเนี่ยวัดนั้นก็จะค่อยๆล้างไป ถ้าวัดไหนเป็นวัดโพธิสัตว์หรือวัดผู้ที่ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดข้างหน้าเนี่ยวัดนั้นก็คนจะเข้าไปเพราะอธิษฐานเราได้
ค่ะ
เข้าใจไหม
ค่ะ
อธิษฐานเราได้เพื่อเหตุไรอ่ะ ถ้าเราเป็นผู้มีประโยชน์ในปัจจุบันเนี่ยนะ ได้ไปแล้วทำประโยชน์กับตัวเองประโยชน์กับส่วนรวมเนี่ย เขาจะเป็นประโยชน์กับโพธิสัตว์ไหม
เป็น
เขาจะเป็นประโยชน์กับท่าน
ค่ะ
เขาจะเป็นสายใหญ่ สายใหญ่ในการเวียนว่ายตายเกิดเราเกิดคนเดียวไม่ได้ ถ้าเราอยากจะใหญ่นะเราก็ฝากชีวิตกับโพธิสัตว์ทุกองค์อ่ะ ไม่ใช่องค์เดียวนะ ถ้าไปฝากไว้กับพุทธะนะคือท่านไม่เกิด ถ้าเราไม่เกิดนะโอเคนะเข้าไปถึงพุทโธไปเลย ไม่ต้องไปเกิด <laughs> ถ้ายังเกิดอยู่ก็ต้องธัมโมและสังโฆ เพราะสังคำว่าสังเนี่ยก็คือ มนุษย์ทุกคนบางคนก็ปรารถนาเป็น นอพุทธภูมิคือพระพุทธเจ้าปัจเจกภูมิอรหัตภูมิหรือ สาวกภูมิไง
อืม
แต่พุทธกับพระอรหันต์ ที่ท่านผ่านไปแล้วสี่องค์ทั้งหมด
ปิดแล้ว
ท่านไม่มีแล้ว
อืม
ท่านเป็นปัจจุบันกรรม
ค่ะ
ไม่มีอดีตไม่มีอนาคตเป็นปัจจุบันคือเป็นแก้วไง
อืม
ต้องเข้าใจนะฮะ ที่รูปลักษณ์ของพุทธะมีคลื่นของคนอธิษฐานได้คือ ครูบาอาจารย์หรือโพธิสัตว์ ท่านอธิษฐาน บารมีท่านเข้าไปในรูปลักษณ์ของพุทธะ ที่เขาอธิษฐานได้นะ
อื
โดยอาศัยเทพพรหม อธิษฐานให้เทพพรหมแถวนั้น ใครมา
ให้มาช่วย
กราบให้อธิษฐาน ขอให้
เขาสำเร็จ
ได้ในสิ่งที่ตัวเองอธิษฐานประมาณนั้นนะ ไม่ใช่รูปลักษณ์ของพุทธะท่านได้นะแต่จักรพรรดิไม่ใช่นะ <laughs> ของท่านเองนะหรือหลวงปู่ดูเนี่ย บารมีท่านล้วนๆเลยนะ แต่ถ้าเราฉลาดเราก็อธิษฐาน ตามท่านเลย ตามกระแสท่านสององค์เลย
ตาม ค่ะ ตามหลวงตาได้ไหมคะ
ได้สามองค์อีก ตามครูบาก็ได้
ครูบาศรีวิชัย
ใช่ท่านเป็นโพธิสัตว์
ค่ะ
ถ้าไปตามหลวงพ่อเกษมท่านไม่เกิดแล้ว ว่าท่านก็จะค่อยๆเสื่อมไปเรื่อยๆเข้าใจไหม
ค่ะค่อยๆเงียบ ค่ะ
แต่ถ้าเป็นวัดสแกหลวงปู่ดูนะโอ้โหไปดูที่ตอนเนี้ย
คนเข้าเยอะมากค่ะ
ไม่มีที่จะกราบนะเสาร์อาทิตย์เต็มเลย คือท่านอธิบายให้หลวงตาฟัง สมัยอยู่กับท่านนะเองสังเกตในอนาคตนะว่า วัดเนี่ยวัดข้าเนี่ยคนเนี่ยโอ้โหเข้าเข้าออกออก <laughs> เข้าใจไหม
ค่ะ คำถามนะคะหลวงตาคะ คนอื่นเขาสวดปรับภพภูมิแต่หนูสวดปรับตัวเอง
ถูก ปรับตัวเองก่อนเลยจะปรับภพภูมิก่อนได้ไง ก็ถูกแล้ว
ให้หนูเป็นที่รัก
ถูก อธิษฐานได้ ไปที่ไหนก็ให้ วิญญาณ บุญบารมีที่ข้าพเจ้าสร้างเนี่ย ไปไหนก็มารับบุญได้ตลอด24ชั่วโมงตลอดชีวิตกันแล้วกัน
ค่ะ ไม่เคยเห็นวิญญาณปรับภพภูมิได้ไหมคะ
ทำไมจะปรับไม่ได้
หนูเห็นเขาสวดปรับภพภูมิปรับภพภูมิ
ทำไมจะไปปรับไม่ได้
หนูปรับ
แค่สวดเนี่ยเขาก็น้อมมากับเราแล้วถ้ามันมีภูมิแถวนั้น ภูมิทั้งหลายว่าหมายถึงโลกวิญญาณ เป็นนามธรรมเป็นผีเป็นวิญญาณเรียกว่าภพภูมิภพภูมิก็ตั้งมีแต่เปรตอสุรกาย สัมภเวสีไปแล้วก็ขึ้นไปจาตุม ลุกขเทวดาอากาศเทวดาภูมิเทวดากับเมืองนาคเมืองครุฑเมืองยักษ์กุมพันพวกนี้มันเป็นเมืองเมือง มันอยู่ในชั้นจาตุม เราสวดเนี่ย ถามว่าเขาไม่สวดกับเราไหมสวด เพราะเหตุไร เขาไม่มีรูป มันเป็นนามธรรมเป็นผีเป็นวิญญาณ มันมีอารมณ์เดียว อารมณ์เทวดาคืออารมณ์สุข อารมณ์พวก อบายภูมิก็อารมณ์ทุกข์
ค่ะ
มันไม่มีธาตุให้เปลี่ยน อย่างมนุษย์เนี่ย <laughs> เปลี่ยนได้ จะดีก็ได้ไม่ดีก็ได้มัน ใช่ไหมเพราะมีรูปมีนาม
มีอารมณ์
เขาไม่มีรูปมันเป็นนามธรรม พอเราสวดเนี่ยเราเอาอะไรมา
บุญ
จักรพรรดิหลวงปู่ดูแล้วบุญตัวเองนะที่ทำไว้ในอดีต พร้อมมาเนี่ยมีบุญมากก็สว่างมาก บุญน้อยก็สว่างน้อย เพราะเฉพาะบุญจักรพรรดิกับหลวงปู่ก็แย่แล้วล่ะเยอะ
ก็เยอะแล้ว
เขาไม่น้อมมาเอาบุญเป็นไปไม่ได้หรอก เพราะเขาต้องการชีวิต ต้องการอายุ เมื่อเราตายไปเป็นเทวดาเนี่ย พอเป็นเทวดาปั๊บความสว่างมันก็ค่อยลดลงเรื่อยๆบุญ ทีนี้ท่านก็ให้ดูว่าตอนเขาเป็นมนุษย์น่ะ มันทำอะไรมันเป็นสายใยจากมนุษย์ ท่านเรียกว่าสายใยแห่งกรรม ถ้ามันหมดแล้วเนี่ยมันก็เกิดมันเป็นลงมนุษย์อีกทีนึง
อืม
ถ้ามันมีกรรมไม่ดีมันก็ลงข้างล่าง
อืม
มันอยู่ที่ตอนที่มันไปอารมณ์ไหน มันมีทั้งบุญและบาปใช่ไหมล่ะ พอมันออกจากล่างอารมณ์บาปมันก็ไปลงข้างล่างพอมันหมดข้างล่างมันก็ขึ้นเป็นมนุษย์แต่ไม่ได้เป็นมนุษย์เป็นเทวดา
ค่ะ
พอมีบุญพอหมดแล้วก็มาเกิดเป็นมนุษย์อีกที นี่คือการเวียนว่ายตายเกิดสังสารวัฏ มันไม่มีที่สิ้นสุดท่านเรียกว่าผู้ที่เกิดไปตามกรรม แต่เรามาฝึกเนี่ย เราเกิดไปตามใจเข้าใจไหม <laughs> เราจะเกิดก็ได้ไม่เกิดก็ได้ เนี่ยคือฐาน เขาเรียกว่ากรรมฐาน ให้จิตมีฐานแห่งความรู้ไง ทีนี้มันจะไม่ขี้เกียจแล้วพอตายแน่นอนแล้วก็เกิดแน่นอนน่ะ น่ากลัวไหม
ไม่น่ากลัวค่ะ
ไม่น่ากลัวนะ ถึงกลัวก็ตายไม่กลัวก็ตายนะ เตรียมตัวไว้กันแล้วกัน
ใช่
ไหนๆก็จะตายอยู่แล้วล่ะ ยิ่งยุคปัจจุบันในโลกกำลังเปลี่ยนแปลงเข้าใจไหมเนี่ย หลวงตาพูดทุกวันเนี่ยจะไป ห่างจากพระนะ พระนี่สว่างนะจ๊ะ พระเนี่ยที่แจกไปเนี่ย เป็นรูปลักษณ์หลวงปู่นั่นนะ หน้าหลวงปู่นะตัวเป็นหลวงปู่ทวด เราเอาหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูมาอยู่ด้วยกัน แต่ท่านองค์เดียวกันนั่นแหละแต่มาอยู่ด้วยกันง่าย สองพลังงาน อย่าไปทิ้งอย่าไปถอด มันจะมีภัยธรรมชาติมันจะมีโรคระบาดมนุษย์จะฆ่ากัน มันจะมีอุบัติเหตุโอ้โหตายเป็นหมู่หมู่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย คนเยอะๆอย่าไปกันแล้วกันยกเว้นวัด
อืม
<laughs> ยงวันพระจะสวดมนต์ เยอะๆไม่เป็นไร ถ้าสวดจริงๆนะนึกถึงพระจริงๆเนี่ยนะเวลากินเราก็สวดแล้วก็แผ่ไปเนี่ยมันก็จะมีความรู้สึกว่าจะกินไม่กินจะไปไม่ไปมีความรู้สึกทุกคนนั่นแหละ อย่าไปห่างจากพระอย่าไปห่างจากกรรมฐานดิเราจะได้เอาเซนส์ที่เรามีในอดีตเนี่ยกลับคืนมาใช้ ท่านเรียกว่าลางสังหรณ์ หลวงปู่ท่านบอกมีทุกคนนั่นแหละ
สังหรณ์
ไอ้ที่ไม่มีเพราะนอนแล้วนะจ๊ะ ตื่นแล้วนะจ๊ะโอ้ไปโน่นแล้วไปทางโลกละ <laughs> ทำไมเพราะตื่นนะโมพุทธายะนึกถึงพระที่ ใช่ไหมก่อนนอนก็นึกถึงพระทีนี้สายใยจิตเรากับพระมันจะไปไหนล่ะ มันก็อยู่ด้วยกันเนี่ย ไปไหนมาไหนเราไม่รู้อะไรเนี่ยเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะท่านมีคลื่นของความรู้โลกธรรมอยู่แล้ว
อืม
อธิบายอย่างนี้ไม่เข้าใจก็แย่แล้วล่ะ ปัญหาอย่างเดียวทนเอาหน่อยแค่นั้นเอง <laughs> ขี้เกียจก็ทำ ขยันก็ต้องทำนึกเอาไม่น่าขี้เกียจนะนึกนะนึกถึงพระนึกถึงบทสวดนะ นึกบ่อยๆมันก็เพลินเวลาใครคุยกันมันไม่อยากคุยหรอก เพราะมันเพลินนะนั่งเก้าอี้ก็ได้นอนก็ได้เป็นผู้มีประโยชน์กับตัวเองอย่าลืมว่าธาตุเราเนี่ย มันควบคุมด้วยตัวเราคือจิตนะ ถ้าจิตมันแข็งธาตุมันก็แข็งนะ หลวงตาเจอคนที่เขามีความรู้พิเศษมีฤทธิ์นี่นะ เขาไม่ป่วยนะ เพราะเขาท่านจะปรับได้ปรับธาตุได้เขามีโรคเดียวคือตายแค่นั้นเอง ไม่ป่วย คือตายก็ตายอ่ะ <laughs> คือมันต้องตายอ่ะ <laughs> ถึงเวลาแต่ป่วยเขาไม่ป่วยเขารักษาด้วยจิตเขาเอง ตัวเขาเอง เราก็ เหมือนกันนั่นแหละ ท่านจึงบอกหลวงตาว่าเองเป็นมนุษย์หรือเปล่า ถ้าเองเป็นมนุษย์เองก็ต้องฝึก ใช่ไหมเองปรารถนาเป็นอะไรก็ได้ท่านว่า มันไม่ใช่ของใครหรอกในโลกเนี่ย พระเจ้าท่านก็เอาอะไรไปไม่ได้ ถ้าเองปรารถนาเป็นพระเจ้าเองตรัสรู้ในอนาคตเองก็เอาอะไรไปไม่ได้เองเอาไปได้แต่ความรู้สึกคือไม่เกิดพร้อมบริวารของเองนะ มันก็ทิ้งในโลกนะเพราะฉะนั้นในโลกมันไม่ใช่ของใคร อย่าไปตื่นเต้น มันจะยากดีมีจนไงมองกลางกลาง เรามีอาหารมีที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มเรามีที่กินนอนสวดมนต์ก็เรียกมานะก่อน <laughs> เนี่ย สาขาลำปางเนี่ยบ้านอยู่แถวนี้ก็มา